ก็สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมนะครับวันนี้นะครับโจ๊กบูรพานะครับวันนี้พี่จะมารีวิวเจ้าคันนี้นะครับแท็กในราคา 19,000 บาท ฟอนต์มันเติมไป 19,000 บาทนะครับเดี๋ยวพี่มาดูว่าประสิทธิภาพของมันเป็นยังไงนะฮะความแรงของมัน
เปิดแล้วเหรอ
เปิดคลิปอยู่เปิดคลิปแล้วเปิดคลิปแล้วความแรงของมันนั้นก่ำมากครับเพราะว่าผมไปลองอะไรวะ vision มา vision ของแก๊งแรงกว่าเยอะเลยครับ vision ที่เขาแจกที่เป็นในของรูปแบบแก๊งที่เขาให้มา ซึ่งแรงกว่ามากๆจะถามว่าตัวของรถกาชาคันนี้เนี่ยมึงอย่าเพิ่งพูดแทรกดิสัส
มัน nerf เหรอ
<laughs> กูพูดอยู่คลิปมันจะไม่เสร็จคือถ้าถามว่ามันแรงไหมมันก็แรงครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงที่สุดเพราะว่ารถมันตันแค่273ไงกับรถในราคาที่กว่ามันจะเปิดได้ที่มันต้องมี ticket 30 ใบถูกปะไหนดูเนี่ยพี่ขับไปดูการเลี้ยวก็ถือว่ายังก่ำอีกครับเห็นเขาว่าเขาจะปรับอีกทีนึงนะแต่ตัวของที่เป็น vision ที่เป็นของแก๊งอ่ะโกงมากครับอันนั้นถ้าเทียบกับคันนี้นะกับรถ donate GTB นะครับรถ donate GTB ดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะมากๆแต่ว่าคันนี้ได้ถึกค่อนข้างถึกเลยถึกมากถ้าแบบ bump คือต้องแบบต้องลุม bump อ่ะเพราะมันโคตรถึกนะฮะส่วนความแรงไม่เท่าไหร่ครับมันก็ตัน273เหมือนเดิมถามว่าคุ้มค่ากับการที่เราต้องซื้อไหมก็แล้วแต่คนครับแต่เห็นเขาว่าเขาจะปรับก็ต้องรอดูกันว่าเวลาเขาปรับแล้วมันจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวพี่พาไปเหินให้ดูก่อนที่จะพาไปเหิน คุณตำรวจครับ
ครับ
คุณตำรวจผมจะจกปูนกองตรงนี้ไล่ผมหน่อยได้ไหม
ไล่หมดครับไล่หมดเลย
โอเคนี่ก็คือเป็นการสาธิตในการที่เราจะลองรถนะฮะไอฟอนต์ถ้าเกมอ่ะกูไม่มีเดี๋ยวเรามาลอง test ดูกันนะครับว่ามันจะแรงแค่ไหนคุณค่ากับการซื้อหรือเปล่า ที่จะหนีตำรวจให้ดูหนึ่งรอบนี่คือรถราคา 19,000 บาทย้ำว่า 9,000 บาทคุณตำรวจครับมันมีเทค2ไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีครับ มันมีได้แค่ตอนตี
อ๋
1ถึง5 โมงเย็นนะครับ
อโอเคครับ
I said you better watch what you're doing, 'cause I ain't gonna stop when I'm moving. I'm headed to the top, I'ma do it.
เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพของคัน นี้ในการหนี
I'm headed to the top, I'ma prove it.
ตำรวจ
And baby girl, I like what you're doing. Your body's out of sight when you're moving. You look just like my type, so let's do it. You know I'll treat you right, let me prove it. And I could go all night, I'm sick of being nothing. All right, I'm gonna be something. I'll fight with every breath, trust me. I'ma be the one at the top, you can't touch me. I need to find somebody like me who wants to be something. I
เจอครับ เจอ
bleed with every word coming. I would rather die than be someone who's nothing.
รถแรงไหมครับไม่แรงครับ
I'm the type of dude who will not remain nameless.
หรือแรงวะ
I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes, 'cause I'm the type of dude that's becoming contagious.
อุ้ยเขา nerf รถตำรวจเหรอ ไอฟอนเขา nerf รถตำรวจเห รอ
I'm the type of dude that will always be ageless.
ไม่รู้อะ แต่ แท็กก็ nerf อะ
I'm the type of dude that will always feel shameless.
เขา nerf รถตำรวจนะนี่จริงๆรถตำรวจมันแรงกว่า นี้นะ
I'm the type of dude that they say
พอ จะปรับ
เขา nerf นะเนี่ย
is fucking nameless, 'cause I'm the type of dude that you know is fucking dangerous.
แต่ nerf ดิ ตอนแรกมันวิ่ง 27 นี่วิ่ง254
เนี่ยจริงๆรถตำรวจมันแรงกว่านี้เยอะเลยนะ
ไม่รถเราด้วย รถเราเหลือ25 254จาก273อ่ะ
I'ma take it now, no you're never gonna break me. I'ma stay loud in the face of the hate, see. I'ma speak out, take the muzzle off my face, breathe out of my mouth every word that will make me. Never had a doubt of the life that I'm making. Never had a doubt of the fight I'll be facing. Never had a doubt of the nights I'll be aching.
หลุดลอย
Life is all about having
เนิ่มรถตำรวจลงเยอะเลยอ่ะอุ้ยกูสงสารตำรวจเลยว่ะ
ไม่แต่ว่าอย่าลืมเนี่ยมันเป็นรถกระชา
ใช่ป่ะคนดูรถตำรวจโดน nerf นะเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบความแข็งแรงของรถคันนี้กันป่าวะ ดูหลอดเลือดดิเฮียหลอดเลือดไม่ลด ดูหลอดเลือดลดดิ ดูดิ ถึกไหม โคตรถึกอ่ะ พี่เอาหัวลงนะ ดูดิ ดีอย่างเดียวเลยเนี่ยถึก ดู ถึกปะ มันจะไม่ได้เพราะรถแรงนะมันจะเพราะความถึกเนี่ยแหละรถคันนี้ ดูดิ อันนี้พี่แบบไม่คุมรถเลยนะ พี่จะหัวลง เอาไม่คุมรถเลย ดูดิ ถึกปะ โคตรถึก มาแล
Sometimes I'm feeling high, but sometimes I'm feeling low.
้วคุณตำรวจครับคุณ ตำรวจคุณตำรวจครับ คุณตำรวจอยากดู
I wanna stay inside, I could call my bed my home.
เหินเดียวหลุด ได้ คุณตำรวจคุณ
I've been trapped inside my mind, that's what keeps me in the zone.
ตำรวจครับคุณตำรวจเขา nerf รถคุณ ตำรวจเหรอ
I think that I'll be fine, but I do not really know, yeah.
เดี๋ยวดู นะ
It's too late for me, not too late for you to be great, you see.
มันกลายเป็น แบบทิ้งเป็น ป่าดูดิ
The pain's worth the truth. I don't wanna be just someone that's new.
ดูดิ ปกติ ตำรวจขับแซงนะเว้ยดูดิ
I speak my mind so free, so you could hear the truth.
ดูดิ
Yeah, I know that we all have fear. In the back of our minds we hear
เหินเดียวหลุดนี่ไงพี่จัดให้น้อง
the devil that's in
พี่จัดให้ เลยน้องชายเหินเดียวหลุดสวยๆไม่ชนสักแอะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแท็กนะครับคันละ
push.
19,000 บาทของไอฟอนต์ <laughs> แรงไม่แรงก็ไปดูเอาละกันแล้วก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย